Bird but with me เมื่อเรามาที่โรงแรมเพื่ออยากดูวิวชิงเต่าและนี่คือ
เราแบบว่า
แต่มันไม่เห็นวิวเลยอ่ะ
จูจี้มาที่โรงแรม Manxin นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าจูจี้เนี่ยจองเป็นแบบรายชั่วโมงมาจริงๆเนี่ยจูจี้อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ
จริง
จองเป็นแบบข้ามคืนมากกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเวลามาแล้วฟ้ามันไม่เปิดเหมือนจูจี้เนี่ยมันจะได้มีเวลามาถ่ายซ่อม ตัวห้องนะคะค่อนข้างกว้างเลยรู้สึก
มาเพื่อมานั่งพักขึ้นไปก่อนชมวิวนะคะ relax
ถ้าสมมุติใครมาค้างคืนนะคะ
มากๆเตียงนอนเนี่ยจูจี้ลองนั่งแล้วก็คือนุ่มมากๆเลยนะ
ในส่วนของห้องน้ำนะคะก็คือดีเลย
น้ำนะคะก็คือดีเลย
มีสบู่แชมพูให้ครบนะคะ แล้วก็กระจกเคาน์เตอร์บานใหญ่ตรงนี้นะคะ
มี
ให้เรามาแต่งหน้าล้างหน้าได้ด้วยนะตัววิวด้านบนนะคะพอขึ้นมาถึงชั้น
แล้วก็
12 แล้วเนี่ยก็คือเดินบันไดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ
ขนาดวันนี้ฟ้าไม่ค่อยเปิดวิวยังสวยขนาดนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าวันที่ฟ้าเปิดเนี่ยวิวจะสวยขนาดไหน
แต่ว่าข้อดีนะคะก็คือวันนี้อากาศดีมาก แล้วก็ลมแรงเหมือนแบบว่าชิลๆบนนี้ก็คือฟินจริงๆค่ะ
มา